สวัสดีนะักเรียนทุกคนนะคะวันนี้มาพบกับครูแพรอีกแล้วนะคะวันนี้ครูแพรจะมาสอนวิชาภาษาไทยชั้นป .5 เรื่องเครื่องหมายวรรคตอนจะเป็นยังไงไปดูกันเลยคะ่ะอะมาดูความหมายของเครื่องหมายวรรคตอนกันนะคะเครื่องหมายวรรคตอนเขาบอกว่าเป็นเครื่องหมายที่ใช้เขียนกำกับ ตัวอักษรตัวเลขคำวลีประโยคหรือข้อความเพื่อสื่อความหมายกับผู้อ่านว่าผู้เขียนต้องการให้ผู้อ่านอ่านข้อความนั้นอย่างไรบ้างจะมีเครื่องหมายอะไรนั้นไปดูกันเลยเครื่องหมายชนิดแรกนะคะค,คือเครื่องหมายมหับภาคหรือที่เราเรียกว่าจุดนั่นเองนะเขาใช้ทำอะไรไปดูกันเลยค่ะเขาบอกว่าใช้เขียนหลัง อักษรยอ่อหรือคำยอ่อเขียนไว้หลังบทประพันธ์และเขียนไว้หลังตัวเลขหรือตัวอักษรกำกับข้อยอ่อยเห็นไหมลูกข้อหนึ่งเขาบอกว่าใช้กำกับหัวข้อที่เป็นตัวหนังสือหรือตัวเลขเช่นกจขจขจเป็นต้นนะคะข้อสองเขาบอกว่าใช้เขียนกำกับตัวอักษรยอ่อครั้งที่แล้วครูแพลวก็สอนไปแล้วใช่ไหมคะอย่างเช่นอบตจ ก็จะอ่านว่าองค์การบริหารส่วนตำบนเวลาเขียนเขียนย่อได้แต่เวลาอ่านครูบอกแล้วว่าต้องอ่านคำเต็มไปดูต่อกันเลยนะคะต่อไปเขาบอกว่าใช้เขียนแสดงจำนวนเงิน15บาท50สตางค์ไม่เราก็ไม่ได้อ่านว่า15บาทจุด้นะลูกเราก็จะอ่านว่า15บาท50สตางค์ก็จะมีเครื่องหมายมหภาคอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ ต่อไปเขาบอกว่าใช้เขียนบอกเวลาเห็นไหมลูก16นาฬิกา45นาทีก็จะมีจุดหรือเครื่องหมายมา,าภาคอยู่ตรงนี้อ่าไปดูเครื่องหมายต่อไปกันเลยเครื่องหมายชนิดต่อไปเรียกว่าเครื่องหมายจุลภาคหรือที่เราเรียกว่าเครื่องหมายคอมม่านั่นเองเขาใช้ทำอะไรอย่างไรนะลูกไปไปต่อกันเลย เขาบอกว่าใช้ขั้นข้อความที่ไม่ยาวนะักอาจเป็นคําเพียงคําเดียวกลุ่มคํารวมทั้งขั้นตัวเลขนับจากหลักหน่วยไปทีละหลักถึง3หลักเลยในะลกนะเขาบอกว่าหลักการใช้เครื่องหมายจุลภาคเนี่ยเขาบอกว่าหนึ่งใช้ขั้นจํานวนเลขนับจากหลักหน่วยไปทีละ3ามหลักเห็นไหมลูก อันนี้เครื่องหมายคอมมาอันนี้ก็อ่านว่า6,000เห็นไหมลูก3หลักต่อไปก็จะเป็น 9, 4 3 5 0สน0ก็จะมีเครื่องหมายคอมมาอยู่ตรงนี้เขาบอกว่าใช้ขั้นข้อความเนาะแล้วเขาบอกว่าข้อสอบเขาบอกว่าใช้ในการเขียนบรรณานุกรมเห็นไหมลูกก็จะมีเครื่องหมายคอมมายาณสังวรแล้วก็คอมมาสมเด็จพระอ่าอันนี้ก็เป็นการเขียนพจนานุกรมเด็ดเอาจะได้เรียนต่อไปเนาะ ต่อไปอีกเขาบอกว่าใช้ในหนังสือประเภทพจนานุกรมเพื่อขั้นความหมายหรือบทนิยามของคำที่มีความหมายหลายอย่างแต่มีความหมายคล้ายๆกันเห็นไหมลูกเขาบอกว่าอันแรกอันที่สองละกันจันจูกไกจจจ่จุดจันจูจุดจันเห็นไหมลูกแล้วก็จะมีเครื่องหมายคอมมา ก็แปลว่าพูดถึงพูดกันเซงแซ่เห็นไหมลูกก็จะมีความหมายคล้ายๆกันก็จะคอมมาไปเรื่อยๆเห็นไหมลูกที่มีความหมายคล้ายๆกันใช้ในพจานานุกรมเนาะต่อไปเครื่องหมายต่อไปเครื่องหมายขีดแบบนี้หรือเราเรียกว่าเครื่องหมายยัติพังอ่ายัติพังไว้ทําอะไรเนาะ าบอกว่าใช้เขียนไว้ระหว่างคำที่เขียนแยกพยางกันหรือเขียนไว้เพื่อใช้แยกการบอกเสียงอ่านของคำหนึ่งนะลูกนะของคำคำหนึ่งละกันเนาะอย่างเช่นข้อหนึ่งเขาบอกว่าใช้แยกพยางเพื่อบอกคำอ่านคำคำแรกก็คือบรรพบุรุษเห็นไหมลูกเขาก็จะใช้เครื่องหมายยติพังบรรพรบุรุษอ่านว่าบรรพบุรุษ ก็จะมีเครื่องหมายยัติพันธ์ขีดแบบนี้ขั้นคำนะลูกนะเพื่อบอกคำอ่านและกันเนาะเราก็จะได้เขียนบ่อยแล้วแบบนี้ต่อไปข้อสอบเขาบอกว่าใช้เมื่อไม่สามารถเขียนข้อความจบลงในบรรทัดเดียวกันได้แบบนี้เราก็จะเห็นกันบ่อยในหนังสือในสมุดของเราเลยเห็นไหมลูกมหาวิทยาลัยที่ตั้งขึ้นเป็นแห่งแรกของประเทศไทยคือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เห็นไม่ลูกมันแยกกันอยู่เขาบอกว่าใช้ขีดเขียนข้อความจบลงในบรรทัดเดียวกันเมื่อไม่สามารถเขียนในบรรทัดเดียวกันได้ก็จะใช้เครื่องหมายยัติพังแบบนี้นะคะอ่าต่อไปเขาบอกว่าอ่าต่อไปเครื่องหมายนะคะลิขิตอ่าหรือเราเรียกว่าเครื่องหมายวงเล็บนั่นเองอ่าไปดูกันเลย เขาบอกว่าใช้เขียนคร่อมข้อความเพื่ออธิบายขยายความเพิ่มเติมคำหรือข้อความที่อยู่ข้างหน้า,าเห็นไหมลูกเขาบอกว่าใช้กำกับข้อความที่อธิบายไว้เป็นพิเศษเพื่อให้ชัดเจนยิ่งขึ้นอย่างเช่นพระอภัยมณีเรื่องพระอภัยมนมณีแต่งโดยพระศรีสุนทรโวหารหรือที่เราเรียกว่าสุนทร ผู้นั่นเองเขาขยายความแบบนี้เห็นไหมลูกก็จะมีวงเล็บหรือเครื่องหมายนะกคาลิคิตอย่างนี้เพื่อขยายความนะลูกเนาะอ่าเราก็จะอ่านว่าพระอภัยมณีแต่งโดยพระสีสุนทรวูหารวงเล็บเปิดสุนทรผู้วงเล็บป,ปิดนั่นเองอันนี้ก็เป็นตัวอย่างการใช้เครื่องหมายนะคะัยคาลิขิตนะคะ ต่อไปเครื่องหมายชนิดนี้เราเรียกว่าเครื่องหมายประณีตปรสณีนัะะนนลูกหรือว่าเป็นเครื่องหมายคําถามนันลูกตรงนี้เขาเขียนผิดว่าเครื่องหมายตกใจไม่ใช่ลูกเป็นเครื่องหมายคําถามนั่นเองหรือเราเรียกว่า question mark ใช่ไหมลูกไปดูกันเลยเขาบอกว่าเขียนไว้หลังคําหรือข้อความที่เป็นประโยคคําถามใช่ไหมลูก เครื่องหมายปรัสนีอย่างเช่นคุณคุณครูจะพาพวกเราไปทัศนศึกษาที่ไหนแม่ของเธอมีลูกสาวกี่คนละครเรื่องนี้สนุกไหม่าเห็นไมด่ดูก็จะใส่เครื่องหมายปรัสนีก็จะใส่เครื่องหมายปรัสนีเครื่องหมายนี้หรือเราเรียกว่าเครื่องหมายคำถามนั่นเอง ต่อไปเครื่องหมายชนิดนี้เราเรียกว่าเครื่องหมายอัญญะปะกาศจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยเครื่องหมายอัญญะประกาศเขาบอกว่าใช้แสดงว่าเป็นคำพูดหรือข้อความที่คัดมาหรือความนึกคิดนั่นเองอ่าเห็นไหมลูกเขาบอกว่าข้อหนึ่งเพื่อใช้แสดงว่าคำหรือข้อความนั้นเป็นคำพูดหรือความนึกคิด อย่างเช่นครูพูดกับนักเรียนว่าคนที่ประสบผลสำเร็จในชีวิตคือคนที่มีความขยันหมั่นเพียรและมีความมุ่งมั่นตั้งใจเขาก็จะใส่เครื่องหมายอัญญประกาศแบบนี้เพราะว่าคุณครูเป็นคนพูดใช่ไหมลูกเป็นเครื่องหมายคำพูดนั่นเอง ต่อไปข 2, ข้สองเขาบอกว่าใช้เพื่อแสดงว่าคําหรือข้อความนั้นคัดมาจากที่อื่นเห็นไหมหนูสุนทรผู้เขียนเตือนใจเรื่องความมีไมตรีต่อกันไว้ในเรื่องพระอภัยมณีตอนหนึ่งว่าปรารถนาสารพัดในปัตถภีเอาไมตรีแลกได้ดั่งใจจงอันนี้ก็เราก็คัดข้อความมา จากในหนังสือหรือว่าจาัดคำที่ของสุนทรผู้เป็นคนพูดเอาไว้ใช่ไหมคะอ่าต่อไปเขาบอกว่า 3. เพื่อใช้เน้นคำหรือข้อความนั้นให้เด่นชัดขึ้นตัวตัวอย่างนะลูกคำว่าทองหยดเห็นไหมเขาก็จะใส่เครื่องหมายอันญ,ญ,ญประกาศแล้วก็พจนานุกรมฉบับบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช2542ได้ให้ความหมายไว้ว่าหมายถึงชื่อขนมหวานทําด้วยไข่แดงตีฟูประสมแป้งข้าวเจ้าหยอดเป็นรูปหยดน้ำลงในน้ำเชื่อมเดือดออันนี้ก็จะใช้เพื่อให้ข้อความมันเด่นขึ้นใช่ไหมลูมปปกเครื่องหมายอัญประกาศต่อไปเครื่องหมายอัสเจรีหรือเราเรียกว่าเครื่องหมายตก นั่นเองนี่แหละลูกเขาเรียกเครื่องหมายตกใจส่วนใหญ่แล้วเขาจะใช้กับคำอุทานเนาะจะเป็นยังไงก็ไปดูต่อกันเลยนะคะอ่าเขาบอกว่าใช้แสดงว่าเป็นคำอุทานหรือคำเรียนเสียงธรรมชาติข้อหนึ่งเขาบอกว่าใช้เขียนหลังคำอุทานบอกอาการอย่างเช่นคุณพระโอ้แม่เจ้าโอ้ยฉันเจ็บจังเลยโถ หรือว่าจะเป็นวายตายแล้วก็จะมีเครื่องหมายอัสเจรีหรือเครื่องหมายตกใจกำกับอยู่เห็นไหมลูกข้อสองเขาบอกว่าใช้เขียนหลังคำเรียนแบบเสียงธรรมชาติอ่าอย่างเช่นคาว่าปัง คำว่าเปี้ยงเป็นไงนนลูกเหมือนเครื่องหมเหมือนเสียงฟ้าผ่าใช่ไหมลูกหรือว่าจะเป็นเสียงคลื่นคลื่นก็จะเป็นเสียงเรียนเสียงธรรมชาติก็คือเสียงน้ําทะเลใช่ไหมลูกอ่าอันนี้ก็คือการใช้เครื่องหมายอัศเจรีต่อไปเครื่องหมายนี้นะลูกเนาะเหมือนเลขเก้าเลยเขาเรียกว่าเครื่องหมายปยานน้อยนะลูกเนาะมีหลักการใช้อย่างไงไปดูกันเขาบอกว่า ใช้ละคำที่รู้จักกันดีแล้วโดยละส่วนท้ายไว้เหลือแต่ส่วนหน้าของคำพอเข้าใจอย่างเช่นคำว่ากรุงเทพซึ่งชื่อของกรุงเทพเป็นยังไงลูกยาวมากๆเลยแต่เขาก็ย่อแค่กรุงเทพใช่ไหมลูกหรือว่าคําเต็มของมันเราก็จะเรียกว่ากรุงเทพมหานคะรนั่นเองหรือว่าจะเป็นคําว่าโปรดเก้าคำเต็มของคําว่าโปรดเก้าก็คือโปรดเก้าโปรดกระหม่อมใช่ไหมลูกอ่า ต่อไปเขาบอกว่าคําว่าพะนะเห็นไหมลูกพนะคํานี้ใช่อ่านว่าพนะไหมอ่านว่าพนะท่านใช่ไหมลูกแต่เราก็จะย่อกแค่พนะก็จะมีเครื่องหมายไปยานน้อยใช่ไหมลูกอ่าอย่างเช่นพรนะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนั่นเอง มีปยานน้อยแล้วก็จะมีเครื่องหมายปยานใหญ่นั่นเองหรือเราชอบพูดกันว่า9้าวรอ้าันไม่รูกแต่มันคือเครื่องหมายปยานใหญ่จะเป็นยังไงไปดูกันเลย <_ EN> <blur. S 2> เขาบอกว่าใช้ละข้อความแสดงว่ามีอีกมากมายเห็นไหมหนกเขาบอกว่าผลไม้ในตลาดไทยมีกล้วยทุเรียนมะละกอฝรั่งองุ่นส้มพุทราแล้วก็ และอื่นๆตรงการอ่านเครื่องหมายไปยานใหญ่ที่อยู่ข้างท้ายข้อความให้อ่านว่าละหรือเราจะอ่านว่าและอื่นๆเพราะผละไม้ในตลาดไทยมีแค่นี้ไหมคะไม่มีมีมากกว่านี้ก็เขาก็เลยใส่เครื่องหมายไปยานใหญ่แล้วเราก็จะอ่านว่าและอื่นๆอย่างเช่นชนิดของผ้ามีผ้าฝ้ายผ้าไหมผ้าลินินผ้ามัสลินผ้าใย,ยสังเคราะห์และ อื่นๆเราจะอ่านมาแล้วอื่นๆแล้วกันเนาะเครื่องหมายไปยันใหญ่เครื่องหมายยันใหญ่อันนี้นะลูกอ่าต่อไปอันนี้เราก็เห็นบ่อยมันไม่ได้มีแค่สามจุดนะูดมัาจุดนี้หลยจุดเลยเขาเรียกว่าจุดไขป่ปลานั่นเองจุดไขป่ปลาเอาไว้ทําอะไรเนาะเขาบอกว่าใช้ละข้อความแสดงว่าตัดตอนมาหรือไม่ต้องการให้อ่าน อ,อย่างแรกเขาบอกว่าใช้เขียนไว้เป็นช่องว่างสาหรับเติมคําเห็นไหมลูกอุปสรรคหมายถึงอะไรก็จุดจุดจไขป่ปลาไว้ให้เราเติมเองอหรือว่าจะเป็นที่เราพบในบทกรอนเห็นลูกหรือว่าจะเป็นคําข้องจองให้เราเติมคําข้าวยากจุดจุดจุดแพงเอาอะไรมาเติมนักเรียนก็ลองเติมกันดูนะลูกต่อไปเขาก็บอกอีกว่าใช้เขียนไว้เพื่อแสดงให้เห็นว่า ข้อความที่ยกมานั้นตัดตอนมาบางส่วนมาจากข้อความอื่นอย่างเช่นภาษาไทยนั้นเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งของชาติจึงสมควรอย่างยิ่งที่จะรักษาไว้ก็จะใส่เครื่องหมายจุดไข่ปลาตรงนี้ไว้ต่อนะลูกเพราะว่าเราเขาตัดมาแค่บางส่วนไม่ได้เอามาทั้งหมดเนาะต่อไปนี่เลยใช้เขียนและข้อใช้เขียนละข้อความในบทประพันธ์ที่เขียนไม่ครบทั้งบท ่าก็จะใส่เครื่องหมายจุดไขป่ปลาตรงนี้เพราะว่าเขาเอามาแค่บทเดียวใช่ไหมลูกบนควาไม่ครบทั้งบทก็จะใส่เครื่องหมายจุดไขป่ปลาแบบนี้เอาไว้ต่อไปนี่เลยใช้ประจําในวิชาคณิตศาสตร์เครื่องหมายชนิดนี้เราเรียกว่าเครื่องหมายเสมอภาคหรือที่เราเรียกว่าเครื่องหมายเท่ากับนั่นเองนะลูกนะเขาใช้ทำอะไรบ้างเขาบอกว่า ใช้แสดงว่าคําหรือทั้งสองข้างนั้นเสมอกาเขาบอกว่าใช้วางไว้ระหว่างคําหรือข้อความเพื่อแสดงว่าคําหรือข้อความทั้งสองข้างนั้นเสมอกันเห็นไหมลูกพอจุดรอจุดบอจุดเท่ากับพระราชบัญญัติเห็นไหมลูก เพราะมันเสมอกันให้ดูมันเป็นคำคำเดียวกันหรือว่าข้อสองเขาบอกว่าใช้ในวิชาคณิตศาสตร์เพื่อแสดงว่าพจน์สองข้างของเครื่องหมายนี้มีค่าเท่ากันเห็นไหมลูกสิบห้าลบสิบเท่ากับห้าก็คือเสมกอกานต่อไปเครื่องหมายนี้เรียกว่าไม่ใช่เครื่องหมายยัติพังลูกขีดนี้จะยาวก,กว่าเครื่องหมายยัติพังเราเรียกว่าสัญญ ประกาศสัญญาประกาศหรือเราเรียกว่าขีดเส้นใต้เองตัวไหนมีขีดเส้นใต้นี้เขาเรียกว่าเครื่องหมายสัญญาประกาศนะลูกไปดูกันเลยเขาบอกว่าใช้ขีดไว้ใต้คำหรือข้อความที่สำคัญเพื่อเน้นให้ผู้อ่านสังเกตเป็นพิเศษอะดูเห็นไหมลูกดวนรับบริจาคเลือดเป็นจำนวนมากเขาก็จะขีด เส้นใต้หรือใส่เครื่องหมายสัญญาประกาศตรงคำว่าด่วนเพราะว่าเขาต้องการให้ผู้อ่านเห็นหรือว่าเขาต้องการเน้นเป็นพิเศษหรือว่าจะเป็นชีวิตนี้ฉันไม่ต้องการอะไรไปมากกว่าความสุขตัวอย่างต่อไปเขาบอกว่าขา้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศเขาต้องการเน้นให้มันเป็นสําคัญสําคัญใช่ไหมลูกอ่านี่แหละ เขาเรียกว่าการใส่เครื่องหมายสัญญะประกาศหรือเราเรียกว่าการขีดเส้นใต้นั่นเองในการเน้นข้อความหรือเน้นคํนานะลูกนะต่อไปเครื่องหมายนี้เลยเครื่องหมายนี้ที่เราใช้ซ้ําๆเขาเรียกว่าเครื่องหมายไม้ย,ยมกนั่นเองไม่ใช่ไม้ขมกุกนะลูกนะไม้ย,ยมกลูกนะโอเคไม้ย,ยมกเดี๋ยวเราไปดูต่อกันเลย เขาบอกว่าไม้ยมกเนี่ยใช้เขียนไว้หลังคําหรือข้อความหรือประโยคเพื่อให้อ่านซ้าการสองครั้งและต้องเป็นคําหรือข้อความชนิดเดียวกันหลักการใช้มีดังนี้หนูเขาบอกว่าอ่งใช้ซ้ําคําอย่างเช่นเมื่อเด็กๆฉันชอบไปโรงเรียนมากเขียนไดูเขาซ้ําคําว่าเด็กๆ ใครๆต่างก็บอกว่าแม่บอกว่าฉันเหมือนแม่เห็นไหมลูกใครใครเขาให้อ่านซ้ําคําต่อไปข้อสองเขาบอกว่าใช้ซ้ําวลีเห็นไหมลูกเขาตะโกนขึ้นว่าช่วยด้วยช่วยด้วยมีลูกสุนัขตกครองใช้ซ้ำวลีนี่ไม่ใช่อ่านว่าช่วยด้วยด้วยนะลูกต้องอ่านซ้ำสองครั้งก็คือช่วยด้วยช่วยด้วยอันนี้ก็เหมือนกันปีหนึ่งปีหนึ่ง ฉันต้องเสียเวลากับเรื่องไม่เป็นเรื่องบ่อยครั้งไม่ใช่อ่านว่าปีหนึ่งหนึ่งนะลูกอ่าต่อไปข้อที่3ามเขาบอกว่าใช้ซ้ําประโยคอันนี้ก็อ่านว่าไม่ใช่อ่านว่าแต่ละวันวันนะลูกอันนี้ก็คือแต่ละวันแต่ละวันฉันเล่นเกมชนะแล้วอ่าแต่ละวันแต่ละวันแล้วก็ฉันเล่นเกมชนะแล้วเห็นไหมลูกเออ ต่อไปเครื่องหมายชนิดต่อไปเรียกว่าเครื่องหมายทับนั่นเองเราจะใช้กันบ่อยเลยเวลาเขียนชื่อชั้นแล้วก็เลขที่ชั้นใช่ไหมลูกอย่างเช่นป .5 ทับ3ทับ2หรือจะเป็นทับ1น,นั่นเองเครื่องหมายทับมีการใช้อย่างไรเราไปดูกันเลยส่วนใหญ่บางทีแล้วเขาก็ใช้กับบ้านเลขที่ใช่ไหมคะ,ะเขาบอกว่า เวลาเขียนไม่ต้องเว้นวรรคหน้าหรือหลังเครื่องหมายเขาบอกว่าหลักการใช้คอหมานึ่งใช้ขีดหลังจำนวนเลขเพื่อแบ่งจำนวนย่อยออกจากจำนวนใหม่ส่วนมากเป็นบ้านเลขที่และหนังสือราชการเห็นไหมลูกอย่างเช่นบ้านเลขที่เท่าไหร่ลูกสี่ทัสเห็นไหมลูกก็จะอ่านว่าบ้านเลขที่4 6่ทัสหรือว่าจะเป็น ที่สท .02 ทับ301อ่าอันนี้ก็จะเป็นการแบ่งจำนวนย่อยออกจากให้เป็นจำนวนใหม่นะลุงเนาะอ่าจะใช้กับบ้านเลขที่แล้วก็หนังสือราชการต่อไปข้อสอนเขาบอกว่าใช้ขีดขั้นระหว่างเลขบอกลำดับศักราชอ่าอย่างเช่นคำสั่งของ โรงเรียนคำสั่งโรงเรียนอนุบาลเก่งกล้าที่1ทับ2อ6 4อันนี้พ่อครูก็จะเห็นบ่อยนะลูกจะอยู่ในคำสั่งนั่นเองหรือว่าจะเป็นใช้ขีดขั้นระหว่างตัวเลขแสดงวันเดือนปีเห็นไหมลูกวันที่26เดือน 6กก็คือเดือนมิถุนายนพุทธศักราช2564ก็จะอ่านว่าวันที่26เดือนมิถุนายนพุทธศักราช2564ัน้นั่นเองก็จะใช้แบ่งหรือใช้ขีดขั้นวันที่ต่อไปเขาบอกว่าใช้ขีดขั้นระหว่างคำงและกับหรือเห็นไหมลูกและหรือ,ห,รอหมายถึงอย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้งสองอย่างก็ได้ เช่นใช้ผสมและหรือโรยผิวหน้าวัสดุที่ทำเครื่องหมายบนผิวทางนี่ก็เป็นการใช้เครื่องหมายทับนั่นเองต่อไปเขาบอกว่าใช้ขีดขั้นระหว่างคําแทนคําว่าหรือเห็นไหมลูกหรือหมายถึงอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างที่กูบอ,อกไปเมื่อกี้ใช่ไหมลูกเห็นไหมตรอกหรือซอย อำเภอรหรือเขตก็ใส่เครื่องหมายทับอันนี้ได้ต่อไปเขาบอกว่าใช้ขีดขั้นระหว่างคำมีความหมายว่าต่อเห็นไหมลูกอันนี้ก็จะอ่านว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือว่าจะเป็นสองครั้งต่อวันนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นหลักการใช้เครื่องหมายทับนะคะ ก็จบไปแล้วเครื่องหมายวัดตอนนะคะเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนเนี่ยไปทําใบงานที่ครูฝากไปในะลงนะใบงานเกี่ยวกับเครื่องหมายวัดคตอนเด็กๆตั้งใจทํากันด้วยนะคะสุดท้ายนี้ครูก็ขอขอบคุณสื่อจากเพจจับก,กระดาษมาสร้างสื่อใบครูอิงเหมือนเดิมนะคะ ขอให้เด็กๆทุกคนมีความสุขในการเรียนนะคะรักษาสุขภาพด้วยนะคะคุณครูเป็นห่วงและเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ